สวัสดีทุกคน ผมชื่อแฮร์รี่กริส นักโภชนาการจากศูนย์โภชนาการนานาชาติ ฉันมีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีในการให้คำปรึกษา และการรักษาผู้ป่วยหมื่นคน โดยช่วยให้พวกเขาสร้างแผนโภชนาการที่ได้มาตรฐานทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโภชนาการเพื่อปรับปรุงโรคกระดูกและข้อต่อ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันวิธีการปรับปรุงสุขภาพแบบองค์รวม และช่วยแก้ไขปัญหากระดูกและข้อต่ออย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็วและปลอดภัยให้กับทุกคน จากข้อมูลล่าสุดจากกระทรวงสาธารณสุขของไทย ประมาณ 65% ของผู้ที่มีอายุ 60-75 ปีกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อต่อปัญหาที่พบบ่อยที่สุดได้แก่ โรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้อต่ออักเสบรูมาตอยด์โรคกระดูกพรุน หรือเดินและเคลื่อนไหวลำบาก จากการสำรวจผู้สูงอายุในประเทศไทยกว่า 1,000 คนพบว่ามากถึง 8 ใน 10 คนประสบปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อต่ออย่างน้อย 1 ปัญหา บางคนถึงกับต้องทนต่อความเจ็บปวด 2-3 ครั้งในเวลาเดียวกัน สิ่งที่น่ากังวลและคือหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที อาการนี้อาจนำไปสู่โรคแทรกซ้อนร้ายแรงหลายอย่างเช่น กระดูกผิดรูป กระดูกหัก สูญเสียการเคลื่อนไหว หรือแม้แต่อัมพาต หลังจากการวิจัยและทดสอบมาหลายปี ผมเชื่อว่า Halyn canxi เป็นทางออกที่ดีที่สุด ที่แนะนำสำหรับใช้ที่บ้านสำหรับวัยกลางคนและผู้สูงอายุที่ต้องการปรับปรุงสุขภาพกระดูกและข้อต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลิตภัณฑ์นี้ได้รับการรับรองว่าปลอดภัยจากรัฐบาลไทย และได้รับการยกย่องอย่างสูงจากผู้เชี่ยวชาญและแพทย์ชั้นนำมากมาย ประสิทธิผลของ Halyn canxi ได้รับการพิสูจน์เมื่อเวลาผ่านไป หลังจากใช้งาน 10 วัน ร่างกายของคุณได้รับการเสริมด้วยแคลเซียมและสารอาหารที่จำเป็นอย่างเต็มที่ ซึ่งช่วยปรับปรุงสุขภาพโดยรวม และการทำงานของกระดูกและข้อต่อคุณจะรู้สึกว่าร่างกายสบายกินอาหารได้ดีขึ้นและนอนหลับสนิท หลังจาก 1 เดือนอาการต่างๆ เช่นปวดกระดูกและข้อต่ออาการข้อต่อตึงในตอนเช้า และอาการเคลื่อนไหวลำบาก จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดร่างกายมีสุขภาพที่ดี และมีความยืดหยุ่นมากขึ้น หลังจาก 3 เดือน การทำงานของกระดูกและข้อต่อดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คุณจะรู้สึกมีสุขภาพที่ดีขึ้น และสามารถทำกิจกรรมประจำวันได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องกระดูกและข้อ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญ ผมขอแนะนำ Halyn canxi ให้กับทุกคนที่กำลังมองหาวิธีแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพในการปรับปรุงสุขภาพกระดูกและข้อต่อตลอดจนทำให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น จากการวิจัยและประสบการณ์ของผม Halyn canxi เป็นผลิตภัณฑ์ที่รับประกันเกณฑ์ 3 ประการ คุณภาพความปลอดภัย และประสิทธิผล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Halyn canxi เป็นน้ำนมเหลืองเฉพาะสำหรับผู้ที่มีโรคกระดูกและข้อต่อ ดังนั้นส่วนผสม 100% ใน Halyn canxi จึงมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงปัญหากระดูกและข้อต่อเช่นเดียวกับการเสริมสร้างสุขภาพ โดยรวมผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่น พร้อมรายการส่วนผสมที่มีคุณภาพ ประการแรกคอลอสตรัมนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ประการที่ 2 ซูเปอร์แคลเซียมโตรย รวมถึงแคลเซียมอินทรีจากสาหร่ายทะเลสีแดงอะความินเอฟแคลเซียมคีเลตและแคลเซียมฟอสเฟต สูตรที่ 3 สูตรฟื้นฟูกระดูกและข้อต่อ CCT รวมโคลินคอลลาเจนไทปูและทอรีน และประการที่ 4 วิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็น 13 ชนิด เช่น วิตามิน D3 วิตามิน K2 วิตามิน E โซเดียม จากการติดตามผู้ป่วยหลายพันรายที่ใช้ Halyn canxi พบว่าสุขภาพของพวกเขาดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากใช้เป็นประจำเพียง 1 ถึง 3 เดือน การเสริม Halyn canxi 1 แก้ว ต่อวันร่วมกับการรับประทานอาหารที่สมดุล และการออกกำลังกายเบาๆ ผู้ใช้ไม่เพียงแต่ปรับปรุงสุขภาพกระดูกและข้อต่อเท่านั้น แต่ยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจและสบาย สนุกกับชีวิตที่มีความสุขอย่างแข็งแกร่ง